สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ จริงๆจะเป็นไอปอ Channel กันแล้วเพราะว่าตอนนี้อิจฉาไม่ไหวแล้วจ้า เพราะว่ามีวิดีโอมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆเนี่ยได้อิจฉาไปพร้อมๆกับแอดกันเลยนั่นเองนะจ๊ะแบบริษยามากแม่ <laughs> อ่ะเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยแอดจะรวบรวมโมเมนต์ที่แฟนๆที่นั่งอยู่ในระยะใกล้กับน้องลิซ่าแล้วก็เพื่อนๆนะจ๊ะโอ้โหใช้โมเมนต์นี้ได้คุ้มค่ามากมายขนาดไหนนะจ๊ะอ่ะเริ่มจากวิดีโอตัวแรกกันเลยนะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเรากำลังนั่งร้องเพลง You Belong With Me ของแม่ Taylor Swift ซึ่งแอดก็ชอบมากเหมือนกันก็โยกไปด้วยฟังไปด้วย <laughs> และทีนี้พี่อลิสเนี่ยก็ตาดีหันมาเห็นแฟนๆกำลังถ่ายวิดีโอน้องลิซ่าขณะร้องเพลงนี้เต้นไปด้วยโยกไปด้วย แล้วก็มีการหันมาทักทายกันแบบนี้ Oh my god เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยจ้าต้องบอกว่าโคตรน่ารักโคตรสวยคนอะไรนะหวีดระดับโลกด้วยกันเนาะเพื่อนหญิงพลังหญิงของแท้เลยจ้า แค่หันมาก็ใจละลายกันแล้วแล้วทรงผมนี้ผมหน้ามงหน้ามากลับมาแล้วเนี่ย oh my gosh มีความน่ารักคูณ2คูณ3ไปเลยสิจ๊ะ ถึงปกติช่วงหลังๆน้องลิซ่าจะมาแนวเปรี้ยวแต่แนวน่ารักน้องก็ไม่ขาดตกบกพร่องนะจ๊ะ เอออ่ะส่วนวิดีโออีกตัวหนึ่งอันนี้อิจฉาหนักยิ่งกว่า เพราะว่ามีการแลกกำไลกันแล้วหนึ่งกลุ่ม ซึ่งโมเมนต์ในวิดีโอตัวนี้นั้นเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยยืนขึ้นมาเลยจ้า แล้วไม่รู้ว่าแฟนคนนี้เนี่ยพิเศษแค่ไหนซื้อตั๋วกี่บาทก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้คุ้มแล้วเพราะเจอศิลปินระดับโลกถึง 2 คน ไม่ว่าจะเป็นมาดูแม่เทเอง หรือจะมาเจอน้องลิซ่าในงาน ถึงน้องลิซ่าจะมาในงานด้วยฐานะคนดูเช่นกัน แต่ยังไงก็โคตรคุ้มจ้าเหมือนซื้อบัตรทีเดียวได้ดูศิลปิน 2 คนแล้วหนึ่งกลุ่มอีกคนหนึ่งมาขนาดนี้แลกกำไลกันขนาดนี้ โอ้โห บัตรนี้ราคาถูกไปเลยจ้า <laughs> ปกติซื้อ blackpink กี่บาทก่อนเพื่อนๆ แล้วน้องลิซ่าอยู่บนเวทีไม่ได้แบบมานั่งแลกของกันแบบนี้นะจ๊ะนี่คือแบบแทบจะโดนตัวกันเลยที่ฉันอิจฉาไม่ไหวอะไปดูกันนิดนึงเพื่อนๆ
Wait, wait. Lisa, I give you some. I give you some. Give me some. Thank you, Lisa. Bye bye. Thank you.
อ๋อ กัดปากแล้วร้องกรี๊ดทุกคน <laughs> อิจฉาไม่ไหวแล้วตอนนี้ เรียกว่าโมเมนต์ต่างๆที่แฟนๆเอามาแชร์ในรอบนี้ทำแอดในอิจฉามาก นั่งจิกหมอนฉีกเสื้อขาดไปหลายใบเลยนั่นเองนะจ๊ะ เอ๊ะใบเป็นใบได้ยังไงก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้สติสตังไม่รู้กันแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่าความน่ารักนี้ของน้องลิซ่านั้นน่ารักมากจริงๆเนาะความ friendly ความเป็นกันเอง ถึงน้องลิซ่าจะดังไประดับไหนก็ตามดังไประดับจักรวาลแอดก็เชื่อมั่นว่าน้องลิซ่าของเราก็ยังคงเป็นเด็กสาวตัวน้อยๆที่น่ารักของลิลลี่ทุกคนเหมือนเดิมอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะถ้าเกิดหลังจากคลิปนี้เนี่ยน้องลิซ่าดูคอนเสิร์ตจบปุ๊บแล้วถ้าเกิดไปถ่ายรูปกับแม่เทเนี่ยจะมาอัปเดตอีกคลิปกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาสั้นๆกันอีกแล้วนะจ๊ะช่วงนี้แอดมายับๆนะเพื่อนๆนะจะรำคาญแอดหรือเปล่าแต่ไม่รำคาญน้องลิซ่าแน่นอนแอดก็เลยต้องเอามาหวีดพร้อมกันนั่นเองนะจ๊ะอ่ะอิจฉากันต่อไปท้ายคลิปเอามา run ให้ดูยาวๆกันเลยเนาะ
Wait, wait. Lisa, I give you some. I give you some. Give me some.
Thank you, Lisa. Bye bye. Thank you.